ดีค่ะทุกคน วันนี้พาเด็กๆมาเข้าสวนมะม่วงนะคะ อันนี้คือสวนมะม่วงนะคะสวนมะม่วงมหาชนกนะคะ แต่ว่าก็มีน้ำดอกไม้แทรกๆอยู่นะคะ ส่วนมาก95%เลยค่ะ เป็นมะม่วงมหาชนกค่ะ ก็ส่วนนี้ก็พื้นที่ประมาณ 10 กว่าไร่ค่ะ ข้างบน แต่ว่าพระข้างล่างนี่จะเป็นสวนปาล์มนะคะ สวนปาล์มก็ครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งๆนะคะ ก็ประมาณ 10กว่าไร่เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงมหาชนกค่ะ เอ้ย sorry ค่ะ ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ ที่ห่ออยู่คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ห่อเพื่อที่จะให้ผิวมันสวยเหลืองนะคะ นี่ค่ะ มีหลายรุ่นมากเอ้ยมีเด็กน้อยมา มีหลายรุ่นมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่บนต้นก็จะมีอันที่ยังไม่ห่อด้วย อันที่ห่อแล้วก็มีนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาถ่ายตอนที่มันขัดสีแล้วนะคะ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน เรามาดูต้นนี้กันนะคะ สีสวยแล้ว สีสวย นี่ ก็จะประมาณนี้ ผิวคือสวย แต่ว่ามันจะสวยกว่านี้ได้อีกนะคะ ลูกนี้น่าจะประมาณ 3-4 โล 3-4 ขีด ขอโทษนะคะ 3-4 ขีดแล้ว อันนี้น่าจะรุ่นเดียวกัน แล้วก็ถ้ารุ่นอื่นๆเขาก็จะทำเครื่องหมายไว้ เวลาเก็บจะได้ไม่สับสนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายสวนมะม่วงธรรมประเสริฐอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ครับบ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายครับ